ยกที่ 2 ครับ แดงชัย สส.ต้อยแปดริ้ว กางเกงแดงนะครับ ส่วนกางเกงขาวนี่เอริกาซิม นักชกปากีสถาน นี่เป็นยกที่ 2 ยกแรกนี่ก็ชัยก็พยายามลุย ลุยนี่ก็หวังไม่มีอะไรครับหวังโบนัส ผมคิดว่าชัยน่าจะ คือ มั่นใจว่าชนะครับแต่ว่าอยากจะได้โบนัสก็ต้องลุยครับ ปกติแล้วนี่ชัยนี่เป็นมวยจังหวะ ฝีมือดีนะครับ แต่มาชกวันนี่กติกานี่มันก็อีกแบบหนึ่งนะครับ และที่สำคัญแรงจูงใจครับอันนี้สำคัญมาก นักมวยไทยอยากจะชกวันนี่ก็เพราะแรงจูงใจ เรื่องเงินค่าตัวก็ดีด้วยแล้วก็มีโบนัสด้วยนะครับ ถึงจะชกนวมเล็ก จะดูเสี่ยงสักหน่อย แต่ก็พร้อมเสี่ยงกันนะครับ นี่เป็น ยกที่ 2ใช่ครับโอ้ยทางคาเซมนี่ก็มีต่อยหมัดมาสวนมาแล้วครับ แม่คาเซมนี่ดูใหญ่กว่านะครับแม่ประมาทไม่ได้ หมัดนวมเล็กนี่มันอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ ชัยนี่รู้สึกจะเร่งมากเหมือนกันนะครับ มวยจังหวะฝีมือ มาเดินลุยนะครับ ทางกาเซมโดนแล้วก็ยังพออยู่ได้ ก็ยกแรกก็ถอยล่นไปเยอะเหมือนกัน ชัยก็มาหันมาตัด เตะเจาะยาง กาเซมเตะเจาะยางคือครับชัยเล็งหมัดนี่ครับต้องมีแบบหลากหลายหน่อยครับจะต่อยหมัดอย่างเดียวไม่ได้นะครับ โอเคแม่ต่างคนต่างก็โดนนะครับ อ้าวมาวัดกันแล้วครับโอ้ชัยก็โดนนะครับ โอ้ชัยก็โดนแต่ว่าก็ยังอยู่ โอ้โห แม่แลกกันสนุกครับแฟนมวยก็เฮกันสนั่น ยกที่ 2นี่โอ้ยรัวกัน แลกกันน่าชมเลยครับน่าดูชม แม่ เรียกว่าเองทีค่าทีนะครับแม่ จังหวะรัวหมัดนี่ก็หวาดเสียวเหมือนกันนะครับชัยก็โดนนะครับ คาเซมก็โดน กลายเป็นสงครามหมัดนะครับคาเซมนักชกปากีสถานนะครับ อ้าวโอ้ย โอ้ชัยโดนเตะก้านคอครับหลับเลยครับ โอ้ย แม่การตกทีเดียวครับหลับเลยครับ หลับครับโอ้โห อ๋อไม่น่าเชื่อครับหมดยกจะหมดยกสองอยู่แล้วครับ อย่างว่าครับแม่ก็เร่งเครื่องนะครับฟื้นแล้วฟื้นแล้ว โอ้โหครับผม ดูครับแม่เต็มเต็มเลยครับ เสยเข้าไปที่กระโดงคางเลยนะครับ โอ้ กกหูทัดดอกไม้กระโดงคาง เตะเสยนะครับ อ๋อครับผมก็แปลว่าชัยก็แพ้ น็อกไปในยกที่สองครับ